อันนี้จะเป็นตัวอย่างคลิปนะคะ เรียนภาษาเกาหลีออนไลน์นะคะ โดยมหาวิทยาลัยโซลประเทศเกาหลีนะคะ ตำราเรียนตามนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของบทที่ สิบสอง นะคะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราฝึกอ่าน ตรงหัวข้อที่อยู่ด้านบนนี้ค่ะ 이 사과는 한 개에 얼마입니까? 이 사과는 한 개에 얼마입니까? คำว่า อี นะคะ หมายถึงนี้ นี้นะ ซากวาคือแอปเปิล แอปเปิลนะ 는 는 เป็นคำเน้นประธานของประโยค 이 사과는 ก็คือแอปเปิลนี้น่ะนะคะ 한 개 한 개 คำว่า 한 นะคะ คือเลขหนึ่ง เป็นจำนวนนับของเกาหลีค่ะ ส่วน 개 คำนี้นะคะ ก็คือเป็นหน่วยคำนะคะ ก็คือชิ้น อัน ลูก นะคะ เป็นหน่วยคำ เวลาที่เราพูดถึงหน่วยคำโดยรวมๆนะคะ เราก็จะพูดใส่เกเข้าไป และก็ตามด้วยเอเข้าไปนะคะ เอตัวนี้มันคือไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์แปลว่าแต่ละอันละนะคะ อ่า ลันละ ละ อย่างนี้นะคะ อ่า ก็คือฮันเก ลูกละ แบบนี้นะคะ ลูกละ 얼마입니까 คำว่า 얼마 คำนี้แปลว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ 입니까 เป็นไวยากรณ์นะคะ แปลว่าเป็นหรือคือในรูปแบบของคำถามนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ 이 사과는 한 개에 얼마입니까 ก็คือเขาถามว่า แอปเปิลลูกนี้น่ะนะคะ ต่อหนึ่งลูกราคาเท่าไหร่ เบล ซอนแซงนิม 안녕하세요 안녕하세요 ค่ะ นักเรียนคนแรกมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นไวยากรณ์นะคะ สอนไวยากรณ์เกาหลีนะคะ ของตำรามอโซนะ อันนี้นะคะ อ่ะลองมาดูบทสนทนานะคะ ที่อาจชิคุยกับจอนสึนะคะ บอกว่ายังไง อาจูชินะคะ เขาพูดขึ้นมาว่า 어서 오세요 어서 오세요 นะคะคำว่า ออซอแปลว่าเร็วๆนะคะ เหมือนกับเป็นการเร่งเขานั่นเองนะคะ เร็วๆ แต่พูดแบบสุภาพนะ คำสุภาพ โอเซล คำว่าโอมาจากคำว่าโอดะที่แปลว่ามา เซโยคือไวยากรณ์นะคะ เป็นไวยากรณ์แปลว่ากรุณานั่นเองนะคะ กรุณา ดังนั้นนะคะ เอามารวมกันนะคะ ออซอโอเซโอก็คือหมายถึงว่ากรุณามาเร็วๆนั่นเองนะคะ ความหมายตรงตัวมันแปลว่าอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ถ้าเอามารวมกันมันคือวลีนะคะ คำนี้จึงไม่ได้แปลว่ามาเร็วๆนะคะ มันหมายถึง หมายถึงรีบเข้าร้านนะคะ ก็คือว่ายินดีต้อนรับนั่นเองนะคะ เวลาที่เราไปร้านอาหารเกาหลีนะคะ เราจะได้ยินเขาพูดขึ้นมานะคะว่าออซอโอเซโออย่างนี้นะคะ ก็คือความหมายนะคะ รีบเข้าร้านมาเร็วๆสิครับ หรือยินดีต้อนรับภาษาไทยเรานั่นเองนะคะ คุณจอนซือนะคะ เขาก็เลยบอกอาจาชิว่าอะไรนะคะ เขาพูดว่า ซากวาจมจูเซโอ ซากวาจมจูเซโอ คำว่าซากวาคำนี้คือแอปเปิ้ล จมหมายถึงสักหน่อยนะ สักหน่อย จูเซโอคือขอ นะคะ จุมันมาจากคำว่าจุตะ แปลว่าให้ นะคะ ความจริงแล้วมันแปลว่าให้ และมาบวกกับเซโย คือกรุณานะคะ จูเซโอกรุณาให้ มันหมายความว่า ขอ อย่างนี้นะคะ อ่า จูเซโอก็คือขอนั่นเอง แบบนี้นะ ดังนั้นนะคะ ซากวาจมจูเซโอก็คือขออะไร ขอแอปเปิลหน่อยครับ อย่างนี้นั่นเองค่ะ 이 사과는 한 개에 얼마입니까? 이 사과는 ก็คือแอปเปิลลูกนี้น่ะ 한 개 한 개 นะคะ คุ้นๆไหมเหมือนข้างบนเลยนะคะ 한 개 한 개 ก็คือหนึ่งอันหนึ่งชิ้นหนึ่งลูกนะคะ 얼마입니까 ก็คือถามว่า อ่า แอปเปิลนี้น่ะต่อหนึ่งลูกราคาเท่าไหร่ครับ เหมือนข้างบนนะคะ อ่า อาโจชินะคะ เขาตอบว่ายังไง อาโจชิบอกว่า 오백 원입니다 โอเบกวอน คำว่าโอคือห้า แบกคือหลักร้อยนะคะ อิมวอน อ่า วอนคือค่าเงินเกาหลี ค่าเงินวอนนะคะ 입니다 ก็คือเป็น ดังนั้น โอเบกวอน ก็คือ เป็น ห้าร้อยวอนครับ นั่นเองนะคะ อ่า บ่งบอกนะคะว่ามันราคาเท่าไหร่นั่นเองแบบนี้นะคะ คุณจอนซือนะคะ เขาจะเอาไหมนะคะ ก็บอกว่า 네 개 주십시오 네 개 คำว่า 네 คือสี่ค่ะ เกหมายถึงชิ้นอันลูก ชิ้นอันลูกนะคะ เนเกก็คือสี่ชิ้นสี่อันสี่ลูก 주십시오 อ่าก็คือเหมือนกับ 주세요 ข้างบนนั่นแหละนะคะ อ่าต่างกันนะคะ นิดนึงตรงคำท้าย คำว่า 주 คือให้ 십시오 กับ 세요 ความหมายเดียวกันเป๊ะเลย คำว่า 세요 ก็คือกรุณาแต่คำกรุณาแบบสุภาพอย่างไม่เป็นทางการนะคะแต่คำว่า 십시오 คือคำสุภาพแบบเป็นทางการนะคะความหมายเดียวกันเป๊ะเลยนะคะแต่ไอ้นี่สุภาพกว่านะจ๊ะ ดังนั้นนะคะเนเกจูชิปเชียวก็คือขอสี่ลูกครับ แบบนี้นะคะ 맥주도 세 병 주세요. 맥주도 คำว่า 맥주 맥주 คำนี้คือเบียร์ นะเบียร์ โต นี่คือไวยากรณ์แปลว่าก็ด้วยนะคะก็ด้วย นะไอ้นั่นก็ไอ้นี่ก็ด้วยแบบนี้นะคะ 세 병 주세요 เซหมายถึงสาม อันนี้คือเลขสามจำนวนนับพยองคือขวดนะคะขวด 주세요 ก็คือขอนั่นเองนะคะขอ ดังนั้นนะคะ 맥주도 세 병 주세요 ก็คืออะไร ขอเบียร์ด้วยสามขวดนั่นเองแบบนี้นะคะ 아저씨 อืม 아저씨 여기 있어요. 모두 칠천사백 원입니다. 여기 있어요. คำว่า 여기 นะคะคือที่นี่ 있어요 คืออยู่ ดังนั้นเอามารวมกันคืออะไร ดังนั้นหมายถึงอยู่นี่ค่ะนั่นเองนะคะนี่คืออ่าเป็นวลีอีกแล้วนะคะจำได้จำไว้เลยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้บ่อยๆเวลาเรายื่นของให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะพูด여기 있어요อย่างนี้นะคะอ่าอยู่นี่ค่ะนั่นเอง โมดู คำว่าโมดูนะคะคือทั้งหมดนะ โมดูคือทั้งหมด อืมเขียนว่า all แล้วกันนะคะ all ทั้งหมดนะคะ 칠천사백 원 คำว่า 칠 คือเลขเจ็ดนะ 천คือพัน หลักพันนะคะ 사คือสี่ และ 백คือร้อย ดังนั้นนะคะเขาบอกว่า 칠천사백 ก็คือเท่าไหร่ เจ็ดพันสี่ร้อย นั่นเองนะคะใส่วอนเข้าไปวอนก็คือค่าเงินเกาหลี นะคะ เจ็ดพันสี่ร้อย วอน 입니다 입니다 ก็คือเป็นหรือคือนั่นเองนะคะ 칠천사백 원입니다 ก็คือบอกว่าเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย วอนค่ะทั้งหมดใช่ไหมคะอ่าแบบนี้นะคะอ่ะไหนนะคะเราลองมาฝึกอ่านกันดีกว่านะคะ อ่าฝึกอ่านนะ 어서 오세요. 사과 좀 주세요. 이 사과는 한 개에 얼마입니까? 오백 원입니다. 네 개 주십시오. 맥주도 세 병 주세요. 여기 있어요. 모두 칠천사백 원입니다. อย่างนี้นะคะคำว่าโมดูกับท่ามีความหมายเดียวกัน ใช่ค่ะโมดูกับท่ามีความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ใช้ได้นะคะอ่าอันนี้นะคะ ต่อไปนะ ก็ลองมาดูคำศัพท์ข้างล่างนะคะคำศัพท์ข้างล่าง อันนี้นะคะ อีนะคือนี้นะซากวาคือแอปเปิลฮันนะฮันก็คือหนึ่งเกชิ้นอันลูกเป็นหน่วยคำใส่เอเข้าไปนะคะ คืออ่าเป็นไวยากรณ์นะคะ ก็คือต่อหรือละอันละแบบนี้นะคะโอลมาคือเท่าไหร่อาจุชิคือคุณลุงอซอคือเร็วๆแบบเร่งแบบสุภาพนะคะจมนะคะหมายถึงอ่าสักหน่อยนะคะ